โลยีที่ทันสมัยที่สุดนะทุกคนนะ ในการทำนานะทุกคน เขาไม่ได้ไปแบบใช้รถไถเดินตาม และไม่ใช่ไปว่าไปดำ ใช้คน ใช้แรงงานคนดำอย่างเงี้ย กี่วันคุณจะเสร็จ กี่วันคุณจะเสร็จ คุณใช้เวลากี่วันกี่เดือนกว่าจะเสร็จใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเขาใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไถนาเสร็จวันเดียวนะทุกคนนะ แล้วก็ใช้ระบบเทคโนโลยีหว่านข้าวนะทุกคน เป็นโดรนนะทุกคนนะ ใช้โดรนหว่านนะทุกคนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคนนะ ที่ผมพาทุกคนมาดูนะทุกคนนะ อันนี้เป็นทางคอนกรีต แล้วก็มีฟุตบาทนะทุกคนนะ กันรถอะไรลงไปนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็มีท่อระบายน้ำในทางคอน ເອົາ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວແນວກໍບໍ່ໄດ້ພາທຸກຄົນໄປໃສເດີຄັບເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ບ່າວແນວກໍແວະມາຢູ່ທີ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເໝືອນເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກມື້ນັ້ນບ່າວແນວໄດ້ຖ່າຍບັນຍາກາດການເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຂອງຝັ່ງໄທ ຂອງເມືອງໄທແລ້ວນະທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ບ່າວແນວກໍຈະພາມາເບິ່ງວ່າ ເວລາເຂົາເຈົ້າເຮັດໄຮ່ເຮັດນາໄປເທີ່ຽຮຽບຮ້ອຍ ເຂົາເຈົ້າຕອນນີ້ກໍລໍທີ່ຈະລົງນະ ລໍທີ່ຈະຫວ່ານກ້ານະທຸກຄົນນະ ຫວ່ານ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໃຊ້ລະບົບຫວ່ານນະທຸກຄົນ ຢູ່ພີ້ນະ ກໍຄືຫວ່ານຮອບດຽວຄືຈົບນະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ມາດຳນະທຸກຄົນນະ ກໍຄືຫວ່ານເອົາແລ້ວກໍຈົບເລີຍນະທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ບ່າວແນວກໍນັ່ງຢູ່ຮັບລົມຊົມວິວນະ ຢູ່ທີ່ຕົ້ນໄມ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ <coughs> ຮົ່ມ ບັນຍາກາດດີ ລົມເຢັນສະບາຍນະທຸກຄົນນະ. ບາງຄົນກໍອາດຈະໄດ້ຍິນສຽງລົມນະທຸກຄົນນະ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພໃນຄວາມທີ່ແບບບໍ່ຄ່ອຍສະດວກນະທຸກຄົນນະ. ບ່າວແນວກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໄມນະທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ກໍແວະ ບ່າວແນວກໍແວະມາທັກທາຍທຸກຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂອງເມືອງໄທ ຂອງປະເທດໄທນະທຸກຄົນນະ. ອັນນີ້ກໍເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວແນວປາໄຫຼຄືເກົ່າ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມເດີຄັບເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ບ່າວແນວກໍໄດ້ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດນະທຸກຄົນນະ. ລົມຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະແຮງນະທຸກຄົນນະ ລົມຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະແຮງນະທຸກຄົນນະ. ມາເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ທົ່ງນາຂອງເມືອງໄທ ຂອງປະເທດໄທນະທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ລົງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍປັບໜ້າດິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນນະ. ໜ້າດິນກໍໄດ້ປັບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຫຼັງຈາກມື້ນັ້ນບ່າວແນວພາທຸກຄົນມາກະຖືວ່າຕອນນີ້ກໍໄດ້ປັບໜ້າດິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນນະ. ຮູ້ສຶກວ່າບັນຍາກາດມື້ນີ້ຮູ້ສຶກລົມຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະແຮງນະທຸກຄົນນະ. ອັນນີ້ຄືເປັນບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂອງເມືອງໄທນະທຸກຄົນນະ. ພີ່ນ້ອງ ເມືອງໄທເຂົາເຈົ້າເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ ເຂົາເຈົ້າສະດວກສະບາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນື່ອງຈາກເຂົາເຈົ້າໃຊ້ເທັກໂນໂລຢີ ໃຊ້ເທັກໂນໂລຢີທີ່ທັນສະໄໝນະທຸກຄົນນະ ເພື່ອທຳການທຳໄຮ່ທຳນານະທຸກຄົນນະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນການໄຖນາກໍໃຊ້ເທັກໂນໂລຢີໃນການໄຖ ບໍ່ວ່າຊິເປັນການ ในการหว่านก็ใช้เทคโนโลยีในการหว่านเຂົ້านะทุกคนนะ เฮาบ่จำเป็นต้องลงไปหว่านเหมือนบ้านเฮานะทุกคนนะ บ่จำเป็นที่ลงไปหว่านเหมือนบ้านเฮาเลยนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี และบ่าวแนวเชื่อนะทุกคนนะ คนบ่ว่าจะเป็นคนในกรุงเทพ คนในเมืองกรุงนี่ก็ตามนะ บางคนก็ยังบ่เคยเห็นทุ่งนาแบบนี้ ยังบ่เคยเห็นการทำนานะทุกคนนะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแนวก็พามาเบิ่งวิถีการทำนา แต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ก็พามาเบิ่งการปรับหน้าดิน และกะที่เพิ่นกำลังจะลงข้าวนะทุกคน แต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นลงแล้วหรือบ่ แต่ว่าค่อนข้างนะทุกคนนะ บ่าวแนวว่าเพิ่นอาจจะยังบ่ทันลงนะน้องเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเบิ่งสภาพการหน้าน้ำนะทุกคนนะ รู้สึกว่าน้ำนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็เลยบ่แน่ใจว่าเพิ่นนี่ได้ลงข้าวหรือยังนะทุกคนนะ บ่าวแนวบ่แน่ใจคือกันนี่ทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคนนะ ทุ่งนาของเมืองไทยนั่นเองนะทุกคน และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนี่พี่น้อง เพิ่นห้ามนะทุกคนนะ มีป้ายห้ามนะ เพิ่นเขียนว่าห้ามจับปลานะทุกคนนะ ไม่ ทุกคนนี่ เห็นบ่ครับทุกคน นี่ ป้ายเขียนบอกว่าห้ามจับปลา นี่แหละสิ่งที่บ่าวแนวชื่นชอบก็คือ ความชัดเจนมันมีนะทุกคนนะ ความชัดเจนมันมี ถ้าเพิ่นปล่อยปลาเพิ่นก็จะเขียนบอกแหละ และจะระบุอย่างชัดเจนว่าเฮาควรเฮ็ดจั่งใดนะทุกคนนะ บ่าวแนวเชื่อนะคนนะ คนเมืองกรุงอาจจะบ่เห็นบรรยากาศภาพงามๆ จั่งซี้ อาจจะหาเบิ่งได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ ทิวทัศน์งามๆ และลมที่พัดโชยมาเย็นเบาๆ นะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศบริสุทธิ์นะทุกคนนะ บ่าวแนวเชื่อว่าหาเบิ่งได้ยากเนาะทุกคนนะ มื้อนี้บ่าวแนวก็บ่ได้ไปไสทุกคนเลย ก็เลยพาทุกคนแวะมาเบิ่งการทำนาของเมืองไทยนั่นเองทุกคนนะ นะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะแบบมีความสวยงาม อะไรกะมีความเป็นธรรมชาตินะทุกคนนะ บ่าวแนวเชื่อหลายๆ คนกะเขาบ่ได้กลับบ้านนอก บ่ได้ไปเขตนอก บ่ได้ไปเขตต่างจังหวัด กะอาจจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะทุกคนนะ เห็นแต่บรรยากาศอยู่ในเมืองกรุง และกะมีฝุ่นมากมาย มีรถมากมายนะทุกคนนะ อาจจะเห็นบรรยากาศแบบนั้นเนาะ แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้หลายๆ คนก็อาจจะบ่ได้เห็นนะทุกคนนะ มื้อนี้บ่าวแนวก็เลยตัดสินใจว่า พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาของเมืองไทย ของประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละความเจริญของเพิ่นนะทุกคนนะ ความเจริญของเพิ่น ความเจริญของประเทศไทย ทำนาโดยไม่ใช้รถไถเดินตาม หรือว่าเป็นรถไถเดินตาม แต่ว่าเราใช้วิธี ใช้ความคิดในการทำที่นั่งขึ้นมาเนาะ ให้นั่งแล้วก็ไถแบบสบายๆ นะทุกคน แล้วก็มี ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งเหลื่อมล้ำไปกว่านั้นก็คือมีรถ เป็นรถบดนะทุกคนนะ ก็คือบดดินไปเลย บดดินไปเลย ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะละเอียดหมดเลยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นเรื่องดีมากๆนะทุกคน และเป็นสิ่งที่บ่าวแนวบ่าวลาวคนนี้ชื่นชอบมากๆนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่ว่าผมบอกว่ามันโอเคอะนะ มันสวยมันงามนะทุกคนนะ แล้วเราไม่ต้องไปแบบกลัวหญ้า ถ้าเป็นที่บ้านผมนะก็เราไถทิ้งไว้นะทุกคนนะ ทิ้งไว้แล้วก็รอให้หญ้ามันตายก่อนค่อยมาทำนะทุกคนนะ แต่ว่าที่นี่เขามีใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ก็คือมาไถนาด้วยการบด บดทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคน ให้เป็นละเอียดนะทุกคนนะ แล้วค่อยทำไร่ทำนานะทุกคนนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องดีและมันเป็นไปการประหยัดเวลานะทุกคนนะ แต่ว่าทางฝั่งไทยนะทุกคน ที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำนา ปีหนึ่งมีอยู่สามครั้งนะทุกคนนะ ปีละสามครั้งนะครับ เขาไม่ได้ทำนากินนะทุกคนนะ ทำนาขายนะทุกคนนะ จะมาให้คนไทยมีตังค์ได้ยังไง จะมาให้คนไทยรวยได้ยังไงนะทุกคนนะ <coughs> ก็คือความคิดของเขาก็คือทำนาปีละสามครั้ง แล้วบางคนอาจจะแปลกใจว่าเขาเอาน้ำมาจากไหน แน่นอนครับทุกคน นี่ ข้างๆผมนี่ก็เป็นคลองนะทุกคน เราสามารถระบายน้ำเข้าไร่นาเราได้นะทุกคนนะ เนี่ยข้างๆนี่ก็เป็นคลองนะทุกคนนะ เป็นคลองที่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะสะอาดนะทุกคน น้ำค่อนข้างที่จะสะอาดนะทุกคนนะ แล้วก็ตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเขานะครับนะ ตามไอ้แถวไอ้เขตชานเมืองนี่นะทุกคนนะ เขาก็จะมีทางคอนกรีตนะทุกคน ที่สิ่งที่บ่าวแนวชอบมากๆ ก็คือจะเป็นทางคอนกรีตนะทุกคนนะ อันนี้คือบ่าวแนวชอบมากๆนะทุกคนนะ นี่ทุกคน นี่ครับผม นี่ไงทุกคน เห็นไหม อันนี้คือจะมีทางคอนกรีตนะทุกคนนะ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสัก 100 กว่าโลนะทุกคน ประมาณ 100 กว่านี่แหละ ประมาณนี้แหละทุกคน ก็จะมีเส้นทางคอนกรีตนะทุกคน แล้วรู้สึกว่าจะมีคนหาปลาข้างหน้าด้วยนะทุกคนนะ นี่แหละทุกคน เป็นธรรมชาตินะทุกคน นี่ อันนี้คือคลองของเมืองไทย หรือว่าเป็นห้วยครับ ภาษาลาวเขาจะเรียกว่าห้วยนะทุกคนนะ และก็จะมีฟุตบาทอย่างนี้นะทุกคน กลัวรถมอไซค์วิ่งตกลงไปอย่างนี้นะทุกคนนะ นี่แหละสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะทุกคนนะ การทำนานี่แหละครับผม น้ำมีตลอดปีนะทุกคนนะ ปีหนึ่งมีตลอดไปอะ ผมไม่เคยเห็นมันแห้งนะ น้ำของเมืองไทยของฝั่งไทยเนี่ยก็คือมันมีตลอดอะ แล้วทำให้คนทำไร่ทำนาชื่นชอบในการทำนานะทุกคนนะ แล้วทำนาของเขา เขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะทุกคนนะ ในการทำนานะทุกคน เขาไม่ได้ไปแบบใช้รถไถเดินตาม และไม่ใช่ไปว่าไปดำใช้คนใช้แรงงานคนดำอย่างเงี้ย กี่วันคุณจะเสร็จ กี่วันคุณจะเสร็จ คุณใช้เวลากี่วันกี่เดือนกว่าจะเสร็จใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเขาใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไถนาเสร็จวันเดียวนะทุกคนละ แล้วก็ใช้ระบบเทคโนโลยี หว่านข้าวนะก็เป็นโดรนนะทุกคนนะ ใช้โดรนหว่านนะทุกคนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคนนะ ที่ผมพาทุกคนมาดูนะทุกคนนะ อันนี้เป็นทางคอนกรีตแล้วก็มีฟุตบาทนะทุกคนนะ กันรถอะไรลงไปนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็มีท่อระบายน้ำในทางคอนกรีตด้วยนะทุกคน นี่แหละครับ นี่คือเมืองไทยนะทุกคนนะ เอาทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมแค่แวะมาพูดคุย แล้วก็แวะมาให้ดูบรรยากาศของฝั่งไทยของเมืองไทย การทำไร่ทำนาของเขาเป็นยังไง ทำนาอยู่ฝั่งไทยเป็นยังไงบ้าง ความสะดวกสบาย แล้วเทคโนโลยีที่ทันสมัยของเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง บ่าวแนว ถ้าคนใดอยากจะดูนะครับ ก็สามารถแวะไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับนะ ว่าผมก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วว่าการทำนาของฝั่งไทยนี่มันเป็นยังไง เขาทำกันยังไงนะทุกคนนะ คลิปนี้ EP นี้ผมก็คงจบเพียงเท่านี้ทุกคน ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผม ทุกคนไปแล้วเด้อครับ บ๊ายบายนะครับเด้อ